สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือ พาทำกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้มาปะกั๋นแหมแล้วนะเจ้า วันนี้ได้เป๋นเมนูจอผักปังใส่จิ้นส้ม หรือว่าแก๋งผักปังใส่จิ้นส้มนะเจ้า ก่อนอื่นก็ขอกิ๋นกาแฟก่อน ก่อนตี้จะไปเยียะกำกิ๋นนะเจ้า มาเจ้า มาเริ่มทำกั๋นเลย ก่อนอื่นก็ไปเด็ดผักปังแล้วก็ล้างทำความสะอาดไว้รอนะเจ้า แล้วจิ้นส้มก็จะใจ๊จิ้นส้มห่อใบตอง เปิ้นจะลำดีนะเจ้า ก่อนอื่นก็ตั้งหม้อใส่น้ำ พอน้ำฮ้อนน้ำเดือดก็ใส่ในส่วนของพริกแก๋งลงไป พริกแก๋งก็จะมีพริกดิบ หอมเตียม แล้วก็จะไคร้ซอยนะเจ้า แล้วก็จะมีกะปิใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำล้างครกลงไป พอน้ำเดือดแหมรอบก็มาใส่ในส่วนของผักปังตี้เฮาได้เด็ดแล้วล้างแล้วลงไปนะเจ้า พอผักเปิ้นเริ่มสลดแล้วก็ใส่ในส่วนของเครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงก็บ่ได้มีอะหยังนักนะเจ้า ก็จะมีในส่วนของเกลือแล้วก็ผงนัว แล้วก็เหยาะน้ำป๋าฮ้าเหียน้อย ก็ปรุงแค่นี้เลยนะเจ้า แต่แต่ละตี้เปิ้นก็แก๋งบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า แต่เวลาน้องแก๋งใส่จิ้นส้มน้องจะแก๋งประมาณนี้เลย เมนูแก๋งผักปังหรือว่าจอผักปัง ถ้ามียอดมะนำแก้วหรือว่ามะบวบมะน้อย ก็สามารถใส่ลงไปได้ตวยเลยนะเจ้า วันนี้บ่มีก็เลยบ่ได้ใส่ ก็จะใส่แค่จิ้นส้มนะเจ้า พอผักสุกได้ประมาณนี้แล้วก็มาใส่ในส่วนของจิ้นส้มลงไป คนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋น แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าใผอยากทำต๋ามก็สามารถเอาไปทำต๋ามได้เลย เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็ลำแต๊ๆ เลย อันนี้ก็สุกแล้วนะเจ้า